ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีน้องอนง
สบายดี
สบายดีน้องลิน
สบายดี
ผู้สาวเอพอดีมาเลาะบ้านหนองเดินครับ ตอนแรงๆบรรยากาศย่ามค่ำมันหนองเดิน อยากได้กินหยังแล้วบ่อนง อยากกินขนมกินนมอยู่บ่ อยากบ่ จะเลี้ยง เอาไปเลือกเอาน้องลิ้นอยากกินอยู่บ่ เอาเยอะเยอะเอามา
ภาษาไทย
สาวนี่จะกินอยู่บ่สาวน้อยๆนี่ อ๋อคือยิงเนี่ยนี่ คนจะเลี้ยงอาสันเอาสองสาวนี่
กินกินอะไร
เบิร์ด เอา ไป จะพาน้องอนงไปเลือกครับมันจะกินอีหยัง น้องอนงสาวผู้ไทยเป็นน้องเดินเด้อกัน ปีน้องอนงกันนะเมื่อนี่นะ น้องลินมาแม่น้องลิน ปีน้องอนงกับน้องลินกันนะเมื่อนี่ ฮะ เอา เปิดตู้หลายๆของเครื่องหลายๆบ่มีแนวอยากเลยบ่เจ้านี่
อยากน้ำมะพร้าว
อยากน้ำมะพร้าวอยู่ไสน้ำมะพร้าว เอาให้น้องอนงเลือกก่อนเอาอย่างแท่นได้น้องอนง เมื่อนี่จะมาเปน้องอนงครับ โอเอชิครับน้องอนงเลือกแล้วขนมน้ำ ให้ขนมน้ำ เอา น้องอนงจะมาขนมหยัง เอามักเล่เอาอายิ้มไหมนะ โชว์นะ นี่ครับเอาน้องลิ้นมาเนี่ย น้องลิ้นจะเอาอย่างน้อ น้องลิ้นดำหน้าแล้วเหรอบ่
ยังทันดับ
เอ้า
หน้าแค่บ้านทันระดับ
น้ำบ่มีบ่
มีการอะไรเนี่ย
เออ ได้นมบ่เอานมดีนาครับ ขนมมาอย่างขนม นี่ครับ เมื่อนี้เขามา ปีสาวน้องเดินครับ
ขนมเล่มีบ่
เอาอนงก็ยังเห็นอยู่ว่างั้น
น้องเมื่อไร
มีห่อเดียวบ่ เออ เมื่อหนาเจ้าก็ลงหลายๆสีนะ
โต แบบนั้นเบิดบ่
นี่ครับโอ้ย น้องลินก็หุ่นดีครับแกคุณอ่ะ โดนๆยังจะได้เห็นใส่ขาสั้นได้นี่ ส่วนมากน้องลินมันบ่ค่อยใส่ขาสั้นสองอย่างเป็นเท่าใดแม่ค้า อายิ้มไหมนะ โอเค อ่ะไปกินซะน้องดิน ดีครับ จ่ายเงิน
10
50พอดีบ่ โอเคครับ ไปไหนกินให้เบิ่งแหน่น้องดินแซ่บบ่ นี่ครับมีแต่ผู้งามๆน้องอนงค์กับผม แซ่บอนง มักเล่น้องดินกับมักเล่
ก่อนละเมิดกินข้าว
แซ่บบ่
ตอนนี้ทุกคนกำลังกินข้าวได้กินขนมไปเลยแซ่บ
สำหรับคลิป เปสาวน้องเดินครับน้องกระด้งกับน้องดินแบบซ้ำนี่เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เด้อ บ๊ายบายครับ